นี่ครับ บี เอ็ม ในตำนานเอามาจอดไว้สวนครับผม จังบ่ได้จอดตากแดดอยู่หน้าบ้าน ไปถ้ารับแขกเวลา คนมาปาร์ตี้บรรยากาศต้อนรับเทศกาล หน้าหนาวครับผม ไปจวด ใบตองกำลังเยอะบักฮุ่งกำลังดก มื้อนี้สิมาทำเฮ็ดเมนู ก๋วยเตี๋ยวง่ายๆง่ายที่สุดที่ผมเคยเฮ็ดมาเลย ไผหวานครับ ปลาก็มีครับผมเอาอุปกรณ์มาเลยแบบบักพริกกับพูนแดงครึ่ง พริกต้นเกิดเอง เดี๋ยวเบิ่งเมนูก๋วยเตี๋ยวง่ายง่ายขนาดไหนเบิ่ง นี่ครับผม เส้นนี่เพียบครับผมมักเป็นเส้นหมี่บ่หรือว่าเส้นมาม่าครับผม ครับ เขามี น้ำปรุงรสสำเร็จรูปครับผมมันเป็นแบบสูตรเข้มข้นนะครับผมเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็ได้เป็นตุ๋นเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นไก่ตุ๋นเป็ดแล้วก็หมักก็ได้ครับผมหมักย่างสิหมักเนื้อหมักหมูหมักไก่หมักเป็ด ถ้าอยากได้เดี๋ยวขึ้นเฟซให้ครับ พอดีแม่มีอั่นเกี่ยวออก น้ำมันหมูพอดีครับผมในแคบหมูแบบทำเองใหม่ๆกรอบๆแล้วก็ใส่เป็นกวางตุ้งครับมื้อนี้ แล้วก็เป็นน้ำตกต้องมีเลือดครับผม มีพริกขั่วแบบหอมๆจิ้มกะปิ พริกเขาใส่พริกที่มันขึ้นมาจากนี่เลยครับผม แก่พอดีเลยโอ้ยโลนซ้ำ เส้นใหญ่ๆเลย นะครับหมักหมูไว้ก่อนครับจะได้นุ่มๆ อืมมันจะเป็นก็ หอมมากเลยครับผม แบบคือจั่งเพิ่นเกี่ยวเครื่องเขาหยังแบบ ลงตัวดีครับ อื้อฮือ ลวกผักหรือว่าต้มผักได้แล้วกรอบๆครับผมไม่สุกมาก ง่ายครับ เส้นใช้เป็นเส้นมาม่าครับผมสะดวกดีแล้วก็ทุกมื้อนี้นิยมเส้นมาม่าแซ่บมากครับทุกร้านก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวผมเอาเส้นๆเล็กๆน้อยๆมื้อนี้ เขาน้ำซุปดีมากเลยล่ะครับ ลวกเส้นแต่ผมต้องเอาแบบแค่นี้พอครับผม เดี๋ยวให้ไปสุกต่อในน้ำซุปอีก แค่ให้มันละลายออกจากกันประมาณนี้ยังกรอบๆอยู่ ว่าเอาเลยครับ อืม มันวิธีทำน้ำซุปง่ายๆครับประเทศนี้ผมจะเพิ่มแค่กระเทียมแค่นั้นครับผมเพราะพี่เพิ่นแนะนำว่าใส่กระเทียมเพิ่มได้ครับผม ผมมักเข้มข้นผมสิกะเอาเลยนะครับผมพี่เพิ่นก็แนะนำอยู่ดอกครับผม ถ้าอยากรู้สูตรเต็มๆ ทักเพิ่นไปครับ อืม นะครับ อันนี้น้ำประมาณลิตรนึงแล้วผมเทลงไปประมาณครึ่งขวด เหมือนซุปก๋วยเตี๋ยวเลย ละลายออกมาครับผม เอามักเข้มข้นเขาก็เพิ่มไปตามใจชอบครับ สีมันเหมือนแค่หม้อก๋วยเตี๋ยวเลยก็ได้ครับ มีพวกนี้นิดหน่อยก็ใส่ออกเพิ่มความหอมเลยครับผม ยังหั่นใส่อีกให้หอม ระหว่างรอน้ำซุปเราเดือดนะครับหมูเราก็หมักไว้หมักไว้โดนแรงแซ่บหมักแล้วย่างเลยแฮ่งสุดยอดครับผมเพิ่นว่าหมักแล้วบ่ต้อง บ่ต้องรอเลยครับย่างเลย มันสิเข้มข้นมากขนาดใดครับรุ่น อ่ากวางตุ้ง กวางตุ้ง คนใหม่ๆเลย แต่อ่อนๆเลยครับผม ลองคน เอาใส่เป็นถ้วยใส่ถ้วยแบบนี้เลยครับชอบ ต่อไปก็ใส่เส้นมาม่าที่เตรียมไว้ลงไปครับผม มือเลยครับผมง่ายๆทำกินคนเดียว ต่อไปเครื่องก๋วยเตี๋ยวครับผม ตั้งฉ่ายหอมๆครับ ใส่ลงไป กระเทียมเจียวผมใส่เป็นหอมเจียวครับแซ่บเหมือนกันครับผม หอมเหมือนเดิม พริกไทย ใส่หอมๆ ขาดบ่ได้เลยครับของชอบพวกนี้ เดี๋ยวเรือน้ำตกต้องมีครับ แคบหมูหรือกากหมูนี่สุดยอดเลยล่ะแนวก๋วยเตี๋ยวนี่ ยิ่งใส่ยิ่งหอม ซุปเดือดแล้วครับ นี่ ทำลวกหมูก็ลวกง่ายๆลงไปเลยครับผม รับรองเข้มข้นครับผม มีทั้งในน้ำซุปทั้งในหมูอีก รอให้หมูสุก ใส่เลือดลงไปแบบ สดๆแบบนี้เลยครับ คนเอาไปลวกน้ำร้อนก่อน ครับผม เลือดลงไปสองถุงเลย ปิด มาครับที่นี่ ซุปเดือดๆเราราดลงไปเลยครับ อื้อหือ ครับคือหมูที่ลวก ตักด้วย ตักใส่ลงไปเพราะว่าน้ำซุปเขาสิเยอะไปเอาเทลงเบิดเลย สะใจได้เลยครับผม หมูน้ำตก แบบง่ายที่สุด แค่โรยต้นหอมลงไป ครับผมหน้าตา จะออกมาประมาณนี้ครับผม หมูน้ำตกแบบ น้ำซอสแบบสำเร็จ นะครับผมอืมเดี๋ยวมาซิมรสกันแล้ว เลือดก็สิออกมาเป็นอ่องตองพอดีครับผม ข้นๆนี่แหละ แต่ มันสีแดงมากเลยครับสูตรผมพี่ แดงขนาดใดเบิ่งเอาครับผม แดงแบบสะใจนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนครับผม ซิมน้ำมาที่นี่ครับ อืมเข้มข้นครับ เส้นมันสิมีรสชาติครับผมเดี๋ยวมาแซ่บมากเลยเข้ากันเลยว่าน้ำซุปเพิ่นผ่านอีหลีครับผมแซ่บ สุดยอดเลย เด็ดมากครับผม อืมบ่ได้ย่องครับผม ต้องลองครับให้มักเข้มข้นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบข้นๆ อืมน้ำตก มาปรุงครับผม พริกก่อนเลย ไม่เผ็ดไม่กินครับผม แดงให้หมดเลย นะครับ ลองว่าโคตรโหด ขอพริกพริกปูตรงมาหน่อยครับผม เข้มข้นไปอีก ตามน้ำสักซองครับ พริกไทยหอมๆอีกหน่อย ดมปิวไปเบิด ต้องเปรี้ยวหวานครับสูตรอีสาน น้ำสินใหญ่ๆใส่ลงไป เข้มข้นครับน้ำปลาไม่ต้องเลยครับผมเดี๋ยวกินกันครับ หน้าตาผม เดือดกระแดงมาแห้งแล้วพริกมาแดงเติมอีก สวัสดีครับผมมาครับ แดงยิ่งครึ่ง โอ้ย สะใจเลยครับ อาจจะเสียงสูเสียงดังๆครับผมผมกำลัง สั่งไมค์มาลองแบบ ซูบลองเบิ่งครับ เลือดแดงๆพริกกระแดงเพิ่มขึ้นมาอีกครับผม โอ้ย ถูกใจเฮ็ดกินเองครับผม ส่วนมากน้ำซุปผมสิเฮ็ดเข้มข้นครับผมเวลาปรุงผมบ่เลยบ่ค่อยใส่หยังเยอะ ต่างจากน้ำซุปร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปที่แบบ ปกติ หอมหอมหวานๆน้ำซุปกระดูกพวกหยังครับ เข้มข้นหน่อยหน่อยแต่อันนี้มันสิรุนแรงมากเลย อื้อฮือ สะใจ มีความเปรี้ยวจักหน่อย พริกแบบเก็บเอาอยู่นี่เลยครับผม เกิดเองอยู่ใต้ตะแคร่ อืม ถ่านดังไฟ กินสดๆเลย อืม ผ่านครับน้ำซอสเพิ่น หมูก็นุ่มพอดี กากหมูกรอบๆครับ เขาจะปรุงเยอะครับผมเลยน้ำซุปเขาจะแซ่บด้วย มาถูผมสายโหด ปรุงแล้วปรุงอีกครับ เผ็ดมาก ครับเมื่อกี้นี่โคตรโหด อื้อหือ เดี๋ยวยังติดมืออยู่ของแดง ครับนี่ยังกับใจเฮ็ดเลยก๋วยเตี๋ยว สมัครเมนูใดล่ะเขาสิหาความง่ายมาใส่ให้มันกิน เฮ็ดได้ง่ายที่สุดอะครับกินได้แบบ บ่ต้องครบเบิดทุกอย่างเลย เฮ็ดเป็นเมนูนี้ได้แล้วก็แซ่บ ถ้ามีน้ำซอสแบบนี้แล้วแฮ่งสุดยอด ผมอาจจะสปอนเซอร์เขาโฆษณาเขา อันตรงมาให้ซิมฟรีนะครับเนี่ยแต่ก็โฆษณาให้คือเก่าครับผม มีสินค้าที่ดีสามารถให้ชิมให้ได้ครับผม แต่บ่แซ่บเดี๋ยวบอกต่อครับ กระเทียมเจียวสุดยอด โอ้มัน กากเจียว เป็นหอมเจียวผมใส่ได้คือกันครับผม ที่ขาดถั่วงอกลูกชิ้น บ่จำเป็นเลยแค่นี้ก็สุดยอดแล้วกวางตุ้งก็แซ่บ เนื้อหมูมันเป็นเนื้อแบบ ติดมัน หมักไว้ที่นี่ แซ่บมาก เผ็ดมาก ความข้นของน้ำก๋วยเตี๋ยวหามาให้ครับ ผมไม่กินข้าวครับผม ครับ หาทำเดือดแบบนี้บ่คาวครับน้ำเขาต้องเดือดเดือดเทลงไปเลย น้ำซุปเพิ่นเนี่ย แซ่บอยู่แล้วครับชิมเบิ่งแล้วทีแรก ออกหวานกลมกล่อมแซ่บพอดีเลย มันสิง่ายคือแบบ เราต้มมาม่าแล้วเราได้รสชาติแบบ ก๋วยเตี๋ยวอะครับ ซื้อเส้นซื้อเนื้อเอาไว้ลูกชิ้นเข้าไป เป็นก๋วยเตี๋ยวเลยง่ายๆ โอเคผม ก็ลองดูเลยครับผม เป็นเมนูแบบตอนเที่ยง เดี๋ยวมาหาจัดคลิปอีกเดี๋ยวมันจะอิ่มเกินไป แซ่บมากต้องลองครับ หยุดบ่อยู่ แซ่บดีเลยครับผม ไม่ได้คุยนะครับ จะเฮ็ดคลิปแบบหมักย่างให้เบิ่งครับผม เอาไปหมักย่างซื่อๆนี่มีหมูย่างหมูหยังเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง หมักเทื่อเดียวน่าสิสุดยอดเลย